สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับสู่ The PANNAVIT และนี่คือ The Crown ครับ รายการที่จะนำเรื่องราวของกษัตริย์และราชวงศ์จากทั่วโลก มาเล่าให้ทุกท่านฟัง และเรายังอยู่กับ The Crown of France ครับ หรือเรื่องราวของบรรดากษัตริย์แห่งฝรั่งเศส ตอนนี้คือตอนที่ 5 แล้วครับ เราจะพูดถึงพระเจ้าฟิลิปที่ 2 ซึ่งถามว่าฟิลิปที่ 2 มีความสำคัญอย่างไร ฟิลิปที่ 2 คือกษัตริย์ที่สามารถชี้นำประเทศฝรั่งเศสได้เป็นครั้งแรกครับ พูดง่ายๆครับ ราชอาณาจักรฝรั่งเศสภายใต้การนำของกษัตริย์ที่ปารีสได้เริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้ว ถึงแม้ว่าอาจจะยังคงมีปัญหากับขุนนางเจ้าที่ดินประปราย แต่เจ้าขุนนางเจ้าที่ดินไม่ใช่ปัญหาหลักของกษัตริย์ฝรั่งเศสอีกต่อไปแล้วครับ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ไปติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ พระเจ้าฟิลิปที่2นะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งคือฟิลิปออกัสตัสนะครับเขาจะมี2ชื่อ นี่คือทายาทเพียงหนึ่งเดียวครับของพระเจ้าหลุยส์ที่ 7 ดังนั้นครับภายใต้กฎแซลิกเขาคือบุคคลเดียวที่จะได้ขึ้นเป็นกษัตริย์ครับเพราะว่าเป็นผู้ชาย พระเจ้าฟิลิปที่2นะครับได้สร้างศูนย์กลางอำนาจที่ปารีสและทำให้ปารีสกลายเป็นเมืองหลวงอย่างเป็นทางการของฝรั่งเศส จนกระทั่งฟิลิปที่2นะครับถูกขนานนามว่าเขาคือกษัตริย์แห่งฝรั่งเศสอย่างแท้จริงคนแรกเลย นะครับนั่นก็คือกษัตริย์ที่สามารถชี้นำอาณาจักรของตัวเองได้ด้วยวิธีการง่ายๆเลยครับฟิลิปใช้การสร้างระบบการคลังที่เป็นส่วนกลางครับเขาได้ทำให้การเกิดการรวมศูนย์อำนาจผ่านระบบเงิน เงินคือปัจจัยในการขับเคลื่อนชีวิตมนุษย์ตั้งแต่ยุคโบราณจนถึงปัจจุบันครับใครคุมอำนาจเงินคนนั้นคือผู้มีอำนาจสูงสุด นอกจากนี้นะครับในปี 1214 นะครับในขณะที่เขารวบรวม สรรพกำลังเพื่อสร้างศูนย์กลางอำนาจทางการเงินที่ปารีสแน่นอนเขาถูกต่อต้านจากบรรดาเจ้าที่ดินครับแต่สุดท้ายแล้วเจ้าที่ดินก็ต้องพ่ายแพ้ในสงครามบูวีนนะครับพระเจ้าฟิลิปที่2ชนะทำให้พระองค์สามารถขยายพระราชอำนาจของพระองค์ครอบคลุมฝรั่งเศสทั้งประเทศได้ เพื่อที่จะลดทอนอำนาจของขุนนางเจ้าที่ดินนะครับให้มีอำนาจในราชสำนักและปารีสน้อยที่สุดหรือมีอิทธิพลต่อตัวกษัตริย์น้อยที่สุดฟิลิปได้สร้างกลุ่มขุนนางกลุ่มใหม่ครับจากบรรดาชนชั้นกลางเราเรียกว่าข้าราชการครับเพราะฉะนั้นฝรั่งเศสคือรัฐข้าราชการรัฐแรกของโลกครับและเป็นต้นแบบของระบบ ข้าราชการของโลกใบนี้ในทั่วทุกมุมโลกเลยแม้กระทั่งระบบข้าราชการไทยของไทยเราเองก็ก๊อปปี้เข้าระบบราชการของฝรั่งเศสมาทั้งดุ้นเลยเนี่ยนะฮะ ซึ่งถามว่าข้าราชการทำหน้าที่อะไรบ้างข้าราชการส่วนใหญ่จะทำหน้าที่ในส่วนกลางครับและเป็นมือเท้าของระบบบริหารราชการทั้งในบรรดากระทรวงทบวงกรมทั้งหลายทำให้ฟิลิปที่2สามารถที่จะควบคุมกลไกของรัฐทั้งหมดผ่านข้าราชการ บรรดาข้าราชการเองไม่ใช่ชนชั้นสูงครับเขาได้รับการแต่งตั้งมียศถาบรรดาศักดิ์จากกษัตริย์เพราะฉะนั้นพวกเขาก็จะซื่อสัตย์ต่อกษัตริย์ครับต่างจากพวกเจ้าที่ดินที่ไม่จำเป็นได้รับการแต่งตั้งจากกษัตริย์แต่สืบตำแหน่งทางสายเลือดพวกเขาเป็นชนชั้นสูงโดยกำเนิดครับและเขาไม่จำเป็นต้องพึ่งพิงกษัตริย์มากมายนัก บรรดาข้าราชการเหล่านี้ครับจะถูกส่งออกไปเก็บภาษีตามส่วนภูมิภาคและออกไปเป็นข้าราชการที่จะคอยควบคุมดูแลแคว้นต่างๆเรียกได้ว่าเป็นผู้ตรวจการแทนพระองค์ทำให้เจ้าที่ดินไม่สามารถปกครองอาณาจักรตัวเองตามอำเภอใจได้ ยิ่งด้วยเหตุนี้นะครับทำให้ฟิลิปที่2สามารถควบคุมบรรดาขุนนางเจ้าที่ดินแล้วก็รวบอำนาจได้ทั้งหมด ฟิลิปที่2นะครับยังเป็นนักโฆษณาชวนเชื่อที่มีความสามารถมากเลยนะครับเขาสามารถที่จะโฆษณาการด้วยการเสด็จเยือนเมืองต่างๆไม่ว่าจะใกล้หรือไกลแค่ไหนนะครับเพื่อที่จะให้ประชาชนได้รู้จักพระองค์เรียกได้ว่านี่คือ propaganda นะครับที่ทำให้ประชาชนเนี่ยยิ่งสรรเสริญยกย่องฟิลิปที่2โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในประเด็นที่เกี่ยวกับอังกฤษฟิลิปที่2สามารถแก้แค้นอังกฤษให้กับบรรดาบรรพบุรุษของพระองค์ได้ด้วยการที่พระองค์ทำสงครามกับอังกฤษและทรงก็เอาชนะกองทัพของจอห์นของพระเจ้าจอห์นแล้วยึดเอานอร์มังดีคืนได้ในที่สุดครับ ฟิลิปที่2เนี่ยถือว่าเป็นศัตรูตลอดกาลของกษัตริย์อังกฤษเลยนะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าริชาร์ดที่1หรือริชาร์ดใจสิงห์และพระเจ้าจอห์นหรือจอห์นผู้ไร้แผ่นดินล้วนแต่ต้องมีอันว่า เผชิญความวายป่วงจากฟิลิปที่2ทั้งสิ้นคือจริงๆแล้วเรื่องมันก็อีลุงตุงนางมาตั้งแต่ต้องย้อนกลับไปก็คือทั้งหมดทั้งมวลมันเริ่มต้นที่เอเลนอร์แห่งอากีแตนครับเมียเก่าของหลุยที่7นั่นแหละและเป็นซึ่งหลุยที่7เป็นพ่อของฟิลิปแต่เอเลนอร์ไม่ใช่แม่ฟิลิปนะครับซึ่งแค่นี้มันก็ไปเริ่มถูกกันแล้ว เอเลนอร์แห่งอากีแตนหย่ากับหลุยที่7ไปแต่งงานกับเฮนรี่ที่2ต่อมาครับเฮนรี่ที่2ก็จับลูกชายตัวเองคือริชาร์ดมามั่นกับอลิสซึ่งเป็นลูกของหลุยที่7เป็นพี่สาวต่างแม่ของฟิลิปแต่ถ้าว่าริชาร์ดสุดท้ายไม่แต่งงานด้วยแล้วก็ส่งอลิสกลับคืน แน่นอนครับว่าฟิลิปโกรธมากเพราะมันทำให้ราชสำนักปารีสเสียหน้าเหมือนเป็นการเหยียบหน้าราชสำนักฝรั่งเศสซึ่งถามว่าฟิลิปมีเหตุผลเรื่องนี้ไหมก็ไม่ค่อยจะมีเหตุผลเท่าไหร่ครับเพราะว่ารู้ทั้งรู้เต็มอกว่าอลิสน่ะไปได้เสียกับเฮนรี่ที่2ซึ่งเป็นพ่อของริชาร์ดนะครับแล้วจะให้ริชาร์ดมาแต่งงานกับผู้หญิงที่เคยเป็นเมียพ่อมาแล้วเนี่ยมันก็ดูกระไรกระไรอยู่นะครับจากเดิม ฟิลิปที่2คือผู้สนับสนุนริชาร์ดเขากลายเป็นศัตรูของริชาร์ดครับ ในปี 1189 ครับริชาร์ดกับฟิลิปต้องไปทำสงครามครูเสดด้วยกัน คิดดูแล้วกันนะครับคนที่เป็นศัตรูชนิดแทบจะไม่เผาผีกันต้องมาทำงานร่วมกัน ริชาร์ดเป็นคนที่มีชื่อเสียงมากครับและทำงานอย่างมีความสามารถเรียกว่าทำสงครามชนะมีความสามารถมากแล้วก็ได้รับมอบหมายจากพระสันตะปาปาให้เป็นจอมทัพหรือผู้นำทัพใหญ่ของฝ่ายคริสเตียน ตอนที่ริชาร์ดนะครับทำสงครามกับซาลาดินครั้งหนึ่งแล้วเขาก็สามารถเกือบจะพิชิตซาลาดินได้แล้ว แต่สุดท้ายริชาร์ดแพ้และต้องถอยทัพครับเพราะว่าเหตุผลคือจู่ๆฟิลิปก็ถอนทัพฝรั่งเศสออกไปแบบดื้อๆไม่มีเหตุผลครับ สุดท้ายริชาร์ดต้องทำข้อตกลงกับซาลาดินแล้วก็ย้อนกลับอังกฤษแบบขายหน้าด้วยครับเพราะว่าเขาไม่สามารถเอาชนะสงครามได้ ซึ่งในเรื่องของในช่วงก่อนที่เขาทำสงครามอยู่นะครับก็มีอยู่เรื่องหนึ่งตอนที่ริชาร์ดยึดเมืองเอเคอร์ได้นะครับเขาได้นำธงอังกฤษกับฝรั่งเศสเนี่ยมาปักไว้ที่ป้อมปราการของเมือง ตอนนั้นเนี่ยดยุคเลโอโปลด์ที่5แห่งออสเตรียก็เห็นว่า ออสเตรียก็เป็นหนึ่งในกองทัพที่ยึดเมืองนี้นะเขาก็เลยเอาธงออสเตรียขึ้นไปปักริชาร์ดเนี่ยไม่พอใจมากเลยครับเพราะว่าตัวเองเป็นแม่ทัพใหญ่แล้วก็มองว่า ออสเตรียประมุขเป็นแค่ดยุค เป็นแค่ขุนนางเจ้าที่ดินจะมาเทียบอะไรกับกษัตริย์อังกฤษและฝรั่งเศสเขาก็เลยลุกขึ้นไปที่ป้อมปราการครับแล้วก็จับธงออสเตรียโยนลงมาที่พื้น เลโอโปลด์แค้นมากครับจนกระทั่งริชาร์ดแพ้สงครามนะครับแล้วก็ทำข้อตกลงกับซาลาดินในระหว่างที่เขาเดินทางกลับอังกฤษครับเขาต้องผ่านเวียนนาและที่นั่นเองครับเลโอโปลด์ได้จับตัวริชาร์ดส่งให้จักรพรรดิไฮริชที่ 6 แห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อเรียกค่าไถ่จำนวนมหาศาล เอเลนอร์แห่งอาคิแตนคือผู้ที่แก้ปัญหานี้ครับเธอสามารถไปหาค่าไถ่มาไถ่ลูกตัวเองได้แต่ถ้าว่ามันมีคนมาขัดขวางการเดินทางของเอเลนอร์ที่จะไปช่วยลูกชายครับ ซึ่งบุคคลที่มาขวางทางไม่ให้เอเลนอร์ไปช่วยลูกชายได้สำเร็จก็คือฟิลิปที่2นี่แหละครับแต่เผอิญว่าฟิลิปที่2ดูเหมือนจะเจ้าเล่ห์น้อยกว่าเอเลนอร์นะครับเพราะว่าถูกเอเลนอร์สับขาหลอก แล้วก็โดนเอเลนอร์สับขาหลอกนะครับฟิลิปก็เลยโดนหลอกครับเอเลนอร์พาริชาร์ดกลับอังกฤษได้ แน่นอนครับริชาร์ดกับฟิลิปก็แค้นกันเป็นเรื่องปกติริชาร์ดก็เลยยกกองทัพมาโจมตีฝรั่งเศสครับแต่ด้วยซึ่งถามว่าด้วยฝีมือของริชาร์ดเนี่ยไม่ยากไม่เย็นเลยฟิลิปก็เลยต้องส่งมือสังหารครับไปทำการสังหารริชาร์ดด้วยการยิงธนูอาบยาพิษ ใส่ริชาร์ดและริชาร์ดก็แเกิดอาการติดเชื้อ ในกระแสเลือดแล้วก็สวรรคตใน 5-6 วันที่ถัดมา น้องชายของริชาร์ดคือจอห์นขึ้นครองราชย์ต่อจากพี่ชายครับแต่จอห์นเนี่ยได้ว่าห่วยแตกสังขบวยเป็นกษัตริย์ที่เฮงซวยสังขบวยห่วยแตกมากนะฮะและเขาก็สารงานต่อกับพี่ชายนะครับซึ่งนั่นก็คือการโจมตีฝรั่งเศสแต่ไอความห่วยของจอห์นนี่แหละครับคือโชคของฟิลิปฟิลิปตีโต้กลับครับและสามารถขับไล่กองทัพอังกฤษแล้วยึดนอร์มังดีได้และการยึดนอร์มังดีกับอากิแตนคืนมาได้นะครับทำให้ราชสำนักปารีสมีอำนาจเหนือขุนนางที่เจ้าที่ดินของฝรั่งเศสทั้งหมด อังกฤษถูกขับออกไปครับและปารีสก็มีอำนาจทั่วแผ่นดินฝรั่งเศสเสียทียิ่งกว่านั้นครับฟิลิปได้ถอนตัวของฝรั่งเศสออกจากสหภาพอองชูซึ่งก็จะอยู่บริเวณแรกๆนั้นนะฮะที่มีราชวงศ์อองชูเป็นใหญ่ ฟิลิปบอกว่าฝรั่งเศสไม่จำเป็นต้องอยู่ในสภาพนี้ต่อไปแล้วก็ก่อตั้งราชอาณาจักรฝรั่งเศสขึ้นอย่างเป็นทางการ ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วนะฮะการที่ฟิลิปที่2ยึด นอร์มังดีคืนมาได้ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้จอห์นถูกเตะโด่งออกจากบัลลังก์อังกฤษในเวลาต่อมา ฟิลิปเป็นกษัตริย์ที่มีความสามารถครับทั้งการเมืองและสงครามแต่เรื่องในบ้านฟิลิปไม่มีโชคเอาซะเลยครับ ฟิลิปแต่งงานถึง3ครั้งนะครับครั้งแรกเขาแต่งงานกับอิซาเบลล่าแห่งเอโนกซึ่งความจริงแล้วนะครับอิซาเบลล่าแห่งเอโนกเนี่ยไม่ได้แต่งงานกับฟิลิปนะครับพ่อของอิซาเบลล่าคือบอลวินที่5แห่งเอโนได้ตกดังให้อิซาเบลล่าแต่งงานกับอองครีซึ่งเป็นหลานชายของอเดลแห่งชองปานซึ่งเป็นแม่ของฟิลิปเองแม่ของฟิลิปคืออเดลแห่งชองปานนะครับอองครีก็คือลูกพี่ลูกน้องของฟิลิปแต่ว่าพอสถานการณ์เปลี่ยนครับเมื่อฟิลิปสามารถที่จะทำให้ราชราปารีสมีเรียกได้ว่ามีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาดได้บอลวินที่5ก็เลยบอกว่าระหว่างไปเป็นดยุคแห่งชองเป็นดัชเชสแห่งชองปานสู้เป็นราชินีฝรั่งเศสดีกว่าก็เลยเปลี่ยนครับให้ลูกสาวแต่งงานกับฟิลิปการแต่งงานครั้งนี้ขุนนางและข้าราชการทั้งหลายพอใจนะครับเพราะว่าอิซาเบลล่าเป็นทายาทราชวงศ์กาลอแลงเชียงเพราะฉะนั้นการสมรสครั้งนี้ถือว่าทำให้ราชวงศ์กาลอแลงเชียงกับกาเปติยงรวมกันเป็นหนึ่งเดียวผู้ไม่พอใจมีคนเดียวครับราชินีอาเดลแห่งชองเปาครับเพราะว่าอิซาเบลล่าคือคู่หมั้นเดิมของหลานชายตัวเองและอิซาเบลล่าเองก็เล่นการเมืองเก่งมากครับเล่นชนิดเอาอำนาจของแม่สามีอย่างอาเดลหายหดไปชั่วในพริบตาสงครามการเมืองฝ่ายในเรียกได้ว่ารุนแรงมากนะครับและอิซาเบลล่าก็สามารถเรียกได้ว่า ทำได้ดีมากๆจนกระทั่งแม่ผัวคืออาเดลต้องหนีไปบวชชีครับ แต่การพิชิตใจสามีอิซาเบลล่าล้มเหลวครับเพราะแต่งงานมาตั้งนมตั้งนานอิซาเบลล่าก็ยังไม่มีลูกครับยิ่งไปกว่านั้นครับในปี 1814 เมื่อฟิลิปไปทำสงครามกับแคว้นฟลานเดอร์ปรากฏว่าบาวินที่ 5 พ่อของอิซาเบลล่าดันไปสนับสนุนแคว้นฟลานเดอร์ครับซึ่งทำให้ฟิลิปโกรธมากครับและเขาก็เรียกประชุมสมาชิกรัฐสภาว่าเขาจะหย่ากับอิซาเบลล่าเพราะว่าพ่อของเขาเนี่ยเป็นกบฏพ่อของเธอเป็นกบฏไม่สามารถให้ลูกของกบฏมาเป็นราชินีฝรั่งเศสได้แต่คณะองคมนตรีห้ามไว้ครับแล้วก็เตือนพระองค์ว่าหากทรงหย่ากับอิซาเบลล่าทรงจะเสียอาตัวซึ่งเป็นสินสอดไป แต่แล้วในปี 1187 ครับสวรรค์ก็เห็นใจ อิซาเบลล่าคลอดลูกชายคนแรกครับที่รอคอยมานานเขาคือเจ้าชายหลุยครับซึ่งจะกลายเป็นพระเจ้าหลุยที่ 8 ในเวลาต่อมา แต่อิซาเบลล่านะครับตั้งครรภ์ครั้งที่ 2 อย่างยากลำบากมากนะครับและในปี 1190 เธอก็ให้กำเนิดครั้งที่ 2 เป็นลูกแฝดครับคือโคแบร์และฟิลิป แต่การคลอดลูกแฝด ในยุคสมัยที่การแพทย์ไม่เจริญคือจริงๆแล้วแฝดการมีท้องแฝดมันก็ผิดปกติอยู่แล้วแล้วในยุคที่การแพทย์ไม่เจริญการคลอดแฝดมันก็ยากลำบากมากผลคืออิซาเบลล่าได้รับบาดเจ็บครับแล้วก็ป่วยด้วยพิษไข้เนื่องจากเกิดการติดเชื้อแล้วก็สิ้นพระชนม์ พระศพนะครับของอิซาเบลล่าถูกฝังที่วิหารนอตเทอร์ดามแห่งปารีส การตายของอิซาเบลล่านะครับทำให้เกิดความโศกเศร้าเสียใจไปทั่วปารีสครับเพราะก็ต้องยอมรับด้วยว่านางเป็นราชินีที่เป็นที่นิยมพอสมควรส่วนฝาแฝดโคแบร์กับฟิลิปนะครับมีอายุได้4วันก็สิ้นพระชนม์ไปสมัยนั้นนะครับฝาแฝดมีโอกาสยากมากที่จะรอดชีวิตนะครับการตายของฝาแฝดไม่ใช่เรื่องผิดปกติอะไร ส่วนหลุยนะครับได้สืบตำแหน่งเขาแห่งอาตัวซึ่งเป็นสินสอดของอิซาเบลล่าและอาตัวก็ถูกผนวกเข้ากับปารีสครับเมื่อหลุยขึ้นครองราชย์ หลังจากอิซาเบลล่าสิ้นพระชนม์ครับฟิลิปก็ถือโอกาสแต่งงานครั้งที่2ซึ่งถามว่ามันคือครั้งที่2เลยไหมผมว่าไม่ใช่นะครับต้องบอกว่ามันคือครั้งที่2และ3อย่างรวดเร็วเรียกว่าเป็นการสมรสซ้อนสมรสอีกทีหนึ่ง นี่แหละฮะความวายป่วงของฟิลิปที่2มาอยู่ตรงนี้แหละครับการสมรสครั้งที่2นะครับฟิลิปได้เลือกเจ้าหญิงจากเดนมาร์กมาสมรสด้วยครับซึ่งเจ้าหญิงคนนี้มีชื่อว่าอิงเงินบอกแห่งเชนเดนมาร์กซึ่งเป็นพระธิดานะครับของพระเจ้าวันเดมาร์ที่1แห่งเดนมาร์กกับพระราชินีโซเฟียแห่งมินต์ ซึ่งก็จริงแล้วนะครับลูกๆของวันเดมาร์ที่1แห่งเดนมาร์กเนี่ยก็ดำรงตำแหน่งสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นลูก2คนอย่างพระเจ้าคนุตที่6แห่งเดนมาร์กและพระเจ้าวันเดมาร์ที่2แห่งเดนมาร์กก็เป็นกษัตริย์เดนมาร์กทั้งคู่แล้วก็เป็นพี่ชายของอิงเงินบอกด้วยส่วนลูกสาวคนเล็กนะครับซึ่งเป็นน้องสาวของอิงเงินบอกคือริกิซ่าก็ไปแต่งงานกับพระเจ้าอีริกที่10แห่งสวีเดนกลายเป็นราชินีแห่งสวีเดน ซึ่งตอนที่อิงเงินบอกนะครับมาแต่งงานกับฟิลิปที่2ในปี 1193 เนี่ยพระเจ้าวันเดมาร์ที่1เนี่ยสิ้นพระชนม์ไปแล้วผู้ที่ส่งตัวอิงเงินบอกก็คือพระเจ้าคนุตที่6ซึ่งเป็นพี่ชายซึ่งโดยปกติแล้วนะครับราชวงศ์ทางสแกนดิเนเวียกับราชวงศ์ทางภาคพื้นยุโรปเนี่ยเขาจะไม่ค่อยแต่งงานกันนะครับน้อยมากเลยเพราะว่าปัญหาเรื่องการกีดกันทางเชื้อชาติแล้วอคติที่ว่าพวกสแกนดิเนเวียนเป็นพวกไวกิ้งที่เคยปล้นสะดมพวกเขามาก่อน แต่ว่าการที่ฟิลิปที่2จู่ๆไปสู่ขออิงเงินบอกขึ้นมานะครับก็ทำให้คนุตค่อนข้างดีใจมากแล้วก็ให้สินสอดก้อนโตเป็นที่ดินจำนวนมหาศาลให้กับฟิลิปด้วยแต่พอแต่งงานปุ๊บครับแต่งงานเพียง1วันเท่านั้นฟิลิปไม่รู้เกิดเฮี้ยนอะไรขึ้นมาครับขอยกเลิกการแต่งงานและส่งอินเงินบอกกลับเดนมาร์กแต่เขาฮุบสินสอดไว้ครับฟิลิปไม่คืนสินสอดยึดไว้เลย ไม่รู้เพราะว่าอินเงินบอกเนี่ยรูปร่างใหญ่โตแบบชาวสแกนดิเนเวียหรือเปล่าเพราะผู้หญิงสแกนดิเนเวียส่วนใหญ่ตัวสูงนะครับผู้ชายก็สูงครับเขารูปร่างสูงใหญ่อยู่แล้ว หรือทำให้ฟิลิปซึ่งคนฝรั่งเศสส่วนใหญ่ตัวเล็กครับแม้กระทั่งผู้ชายฝรั่งเศสไม่ได้ตัวใหญ่นะครับตัวเล็กค่อนข้างตัวเล็กเมื่อเทียบกับไซส์ยุโรปคนอื่นๆเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นไปได้ว่าฟิลิปเกิดไม่อยากได้เป็นเมียขึ้นมา ฟิลิปเนี่ยเรียกประชุมสภานักบวชแห่งคอมปิเย่เลยนะครับแล้วก็สั่งให้มหาเล็กวาดผังตระกูลแบบมั่วๆครับแล้วก็บอกว่านี่เห็นไหมอิงกินบอร์เนี่ยเป็นพระญาติผ่านทางอิซาเบลล่าซึ่งเป็นมเหสีองค์แรก งงไหมอะญาติเมียแล้วยังไงมันไม่ใช่ญาติตัวเองซะหน่อยเขาก็เลยอ้างว่ากฎศาสนาสมัยนั้นไม่อนุญาตให้ชายหญิงที่มีบรรพบุรุษร่วมกัน7รุ่นแต่งงานกันเอง แต่ปรากฏว่าสภานักบวชมานั่งดูผังแล้วก็บอกว่าเฮ้ยผังมันแปลกๆนะแล้วเขาก็ไปสืบค้นในหอสมุดหลวงแล้วก็บอกว่าไม่ใช่อ่ะผังตระกูลกาเปติยงไม่ใช่แบบนี้และอิงเงินบอกไม่ใช่ญาติเพราะฉะนั้นการแต่งงานครั้งนี้ เอ้ยไม่ใช่ ทำยังไงล่ะครับอยากจะหย่า ฟิลิปก็เลยต้องยัดเงินครับพอยัดเงินเท่านั้นแหละครับนักบวชเห็นต่างนักบวชพลิกกลับทันทีเลยครับบอกว่าอุ้ยเป็นญาติกันงั้นโมฆะละกันเนาะ เห็นไหมครับเงินมันง้างได้ทุกอย่างจริงๆแต่อินเงินบอกไม่ยอมแพ้ครับเธอเป็นราชินีอยู่3เดือนแล้วอยู่ๆนักบวชก็มาบอกว่าเธอเป็นญาติต้องโละทิ้งคนุตที่6ก็ทราบเรื่องก็โกรธมากครับก็เลยบอกว่าอินเงินบอกเธอต้องช่วยตัวเอง วิธีการที่จะเอาชนะกษัตริย์ฝรั่งเศสเธอต้องพึ่งพาบุคคลที่มีอำนาจเหนือกษัตริย์ฝรั่งเศส และอิงเงินบอกก็คิดออกครับเธอได้เขียนจดหมายฉบับหนึ่งไปถึงบุคคลสำคัญคนหนึ่งที่สามารถที่จะบังคับกษัตริย์ฝรั่งเศสและมีอำนาจเหนือกษัตริย์ฝรั่งเศสนั่นก็คือ พระสันตะปาปาครับ อิงเงินบอกแอบออกจากปารีสอย่างลับๆโดยไม่มีใครรู้เดินทางตรงไปที่กรุงโรมครับและยื่นหนังสือถึงพระสันตะปาปาเซเลสตินที่3พระสันตะปาปาทราบเรื่องครับมีรับสั่งให้ทำการสอบสวน ซึ่งพระเจ้าคนุตเองนะครับพอได้ยินอย่างนั้นก็ส่งเจ้าหน้าที่จำนวนมหาศาลเลยครับเอาหลักฐานมาแสดงมากมาย แล้วก็บอกว่าแผนผังที่ฟิลิปยื่นให้สภานักบวชแห่งคอมปิเย่เป็นเรื่องโกหกครับราชวงศ์เดนมาร์กไม่เคยเป็นญาติกับอิซาเบลล่าและไม่เคยมาเป็นญาติกับกาเปติยงเลยแต่ความเป็นจริงแล้วนะครับมันเกิดจากการที่ฟิลิปอยากจะฮุบสินสอดและส่งคืนอิงเงนบอกไม่ยอมแต่งงานกับอิงเงนบอกหรือว่าผิดสัญญา พระสันตะปาปาเซเลสตินที่3บรรดาคาร์ดินัลได้ทำการสืบสวนและพบว่าเป็นความจริงครับพระสันตะปาปาก็เลยลงโทษคณะสงฆ์ฝรั่งเศสเลยครับฐานที่ไม่ไต่สวนให้ถี่ถ้วนและปรากฏยิ่งทราบว่าฟิลิปเนี่ยเอาเงินไปยัดให้คณะสงฆ์เห็นด้วย คราวนี้ครับ มีการลงโทษพระสงฆ์ด้วยการทำการสึกพระและเอามาใช้แรงงานจำนวนมหาศาลเลยนอกจากนี้ครับสันตะปาปาเลเซสตินที่3ยังบอกว่าการแต่งงานของฟิลิปและอิงเงินบอกไม่เป็นโมฆะทั้งสองนี้อยู่ในสินสมรสและอิงเงินบอกยังเป็นราชินีแห่งฝรั่งเศสและมเหสีของฟิลิปที่2ฟิลิปที่2ถามว่าเขายอมแพ้ไหมครับไม่ฮะเขาไม่ยอมแพ้เขาส่งหนังสือ1ฉบับครับไปบอกพระสันตะปาปาว่า จริงๆแล้วเนี่ยอิงเงินบอกไม่ใช่ญาติหรอกแต่ว่าอิงเงินบอกอะทำคุณใสใส่เขาทำให้ผมเนี่ยทำให้ข้าพเจ้าเนี่ยไหลหลงแล้วก็ยอมแต่งงานด้วยแล้วคุณใสเนี่ยทำให้ข้าพเจ้าเนี่ยเสื่อมสมรรถภาพทางเพศข้าพเจ้าไม่สามารถแต่งงานกับเธอได้ เซเลสตินที่3บอกว่าอย่ามาไร้สาระไอ้ฟิลิป จะบ้าเหรอคุณใสอะไรมาทำได้ขนาดนั้นเนี่ยอยู่กับพระเนี่ยรับศีลมหาสนิททุกวันทุกวันเนี่ยมีคุณใสอะไรทำได้เพราะฉะนั้นอย่ามาไร้สาระ เองอย่ามาไร้สาระกลับไปหาเมียเองไป ฟิลิปกลับมาถึงฝรั่งเศสครับ โกรธมากไม่รู้จะทำยังไงก็เลยตอบโต้เซเลสตินที่ 3 ด้วยการจับอิงเงนบอกเอาไปขังไว้ในปราสาทที่เอสซอนครับ ถึงแม้จะเป็นราชินีแต่อิงเงนบอกถูกปฏิบัติไม่ต่างจากนักโทษเลยครับและในเดือนมิถุนายนปี 1196 ฟิลิปก็เข้าพิธีแต่งงานใหม่กับแอกเนสแห่งเมราเนียซึ่งกลายเป็นมเหสีองค์ที่ 3 แต่แอกเนสไม่มีโอกาสจะได้เป็นราชินีแห่งฝรั่งเศสนะครับเพราะการแต่งงานครั้งนี้ผิดกฎหมายทั้งกฎหมายทางอาณาจักรและกฎหมายทางศาสนาโดยสิ้นเชิงครับ ซึ่งณวันที่ฟิลิปเลือกแต่งงานกับแอกเนสเนี่ยก็เป็นช่วงที่พระสันตะปาปาเซเลสตินที่3เนี่ยสิ้นพระชนม์ไปแล้ว และวาติกันก็กำลังวุ่นวายกับเรื่องของการทำพิธีคองเคลฟเพื่อเลือกพระสันตะปาปาองค์ใหม่ก็ถือโอกาสช่วงทันผ่านเรียนตรงนั้นละฮะแต่งงานใหม่ซะเลยปรากฏว่าพระสันตะปาปาองค์ใหม่ขึ้นรับตำแหน่งครับคือสันตะปาปาอินโนเซนต์ที่3ได้รู้เรื่องงั้นก็ประกาศเลยครับว่าการแต่งงานของฟิลิปกับแอกเนสเป็นโมฆะเพราะ ฟิลิปยังแต่งงานอยู่กับอินเงินบอกและการแต่งงานกับอินเงินบอกไม่ถูกยกเลิก ซึ่งฟิลิปรู้เลยครับว่าขั้นตอนต่อไปที่บรรดาคณะสงฆ์จะทำนั้นก็คือการประกาศบัพพชนียกรรมครับซึ่งพระองค์เคยเห็นมาแล้วในกรณีของฟิลิปที่ 1 ที่โดนบัพพชนียกรรมมาแล้วก็เลยทำทีครับเพราะกลัวตัวเองจะถูกขับออกจากศาสนาและตัวเองเพิ่งจะรวมอำนาจเข้ามาสู่ปารีสเดี๋ยวบรรดาขุนนางเจ้าที่ดินมันต้องก่อกบฏแน่ๆเลยก็เลยตัดสินใจที่จะ ทำทีเป็นไล่แอกเนสออกจากวังไปซะฉันไม่แต่งงานกับเธอแล้วแล้วก็รับอินเงียนบอกกลับมาครับเอาอินเงียนบอกออกจากคุกครับเพื่อให้พระสันตะปาปาพอใจแต่ทว่าทั้งหมดมันคือการหลอกลวงครับแอกเนสถูกไล่ออกไปเพื่อเอาตัวไปเก็บไว้ที่ปราสาทอีกหลังหนึ่งแล้วก็อยู่ในฐานะภรรยาเหมือนเดิมครับ อินเงียนบอกก็เลยส่งหนังสือลับถึงพระสันตะปาปาอินโนเซนต์ว่าพระองค์กำลังถูกหลอกครับแอกเนสยังคงเป็นภรรยาและตนก็ยังถูกปฏิบัติอย่างโหดร้ายและหากไม่ยอมทำตามหรือไม่ยอมพูดตามที่ฟิลิปพูดก็จะถูกทำร้ายร่างกาย การกระทำดังกล่าวนะครับทำให้อินโนเซนต์มองว่านี่เป็นการทำการละเมิดฝ่าฝืนคำสั่งของพระสันตะปาปา ในที่สุดครับฟิลิปที่ 2 ก็ถูกบัพพชนียกรรมออกจากศาสนจักรกลายเป็นคนนอกรีต นั่นทำให้ฟิลิปเผชิญกับความยุ่งยากครับเพราะบรรดาเจ้าขุนนางเจ้าที่ดินทั้งหลายพากันต่อต้านพระองค์ในฐานะกษัตริย์นอกรีตและข้าราชการเริ่มไม่หลายกลุ่มเริ่มไม่ปฏิบัติตามพระองค์เพราะมองว่าพระองค์ไม่ใช่กษัตริย์คาทอลิกที่ดีฟิลิปก็เลยตอบโต้ด้วยการจับอิงเงนบอกเข้าคุกครับโยนเข้าไปในสังเตห้ามคนเข้าพบและให้อาหารแบบอดมื้อกินมื้อและฟิลิปก็เอาแอกเนสมายกย่องในฐานะราชินีแบบไม่สนใจใครแล้วก็มีลูกกับเอสเนสถึง2คนด้วยนะครับแต่ทว่าฟิลิปเผชิญกับความปั่นป่วนทางการเมืองจนไม่สามารถรับมือไหวสุดท้ายครับเขาต้องไปเจรจากับพระสันตะปาปา เพราะฟิลิปเนี่ยต้องเดินทางไปที่โรมนะครับแล้วก็เดินเท้าเข้าไปคุกเข่าสารภาพผิดต่อหน้าพระสันตะปาปาสุดท้ายแล้วนะครับพระองค์ก็ยอมแพ้แล้วแต่พระเอิญว่าพระองค์ไม่จำเป็นต้องไล่แอกเนสอีกนะครับเพราะว่าแอกเนสสิ้นเสียชีวิตในปีถัดมาคือปี 1201 อินโนเซนต์ที่ 3 ก็เลยบอกว่าโอเคงั้นฉันยกเลิกบัพพัชนียกรรมเองก็ได้ แล้วก็โอเคจะด่วนได้ว่าลูกของแอกเนส2คนเนี่ยฉันจะรับให้เป็นลูกที่ชอบธรรมด้วยกฎหมายละกัน เพราะว่าเพื่อจะให้ฟิลิปก็บอกว่าถ้ายอมรับแล้วเนี่ยเขาก็จะสนับสนุนพระสันตะปาปาแต่กันนั้นก็ตามครับหลังจากนั้นฟิลิปก็ยังคงพยายามหาวิธีหาเหตุผลมากมายที่จะขอหย่าจากอิงเงนบอก จนกระทั่งในปี 1113 ครับอยู่ดีๆฟิลิปก็กลับมาคืนดีกับอิงเงนบอกครับซึ่งไม่ใช่พระสินีหาอะไรนะครับเพียงแค่ว่าเขาต้องการจะเอาชนะอังกฤษครับโดยการที่เขาเนี่ยเห็นว่าตอนนั้นอังกฤษเนี่ยกำลังล้มล้างบัลลังก์ของพระเจ้าจอร์จพระองค์ต้องการอ้างสิทธิ์บัลลังก์อังกฤษผ่านทางอิงเงนบอกครับเพราะว่าราชวงศ์อังกฤษกับราชวงศ์เดนมาร์กเนี่ยมีความสัมพันธ์ทางสายเลือดมาตั้งแต่เก่าก่อนอยู่แล้วแต่ว่าฟิลิปทำไม่สำเร็จนะครับและเขาก็สิ้นพระชนม์ไปในปี 1223 แต่ว่าก่อนการสิ้นพระชนม์นะครับก่อนที่ฟิลิปจะจากโลกนี้ไปอยู่ๆเขาก็เกิดสำนึกผิดเกี่ยวกับอินเงนบอกครับเขาสั่งให้ปล่อยตัวอินเงนบอกคืนสินสอดให้ยกปราสาทให้อยู่แบบสุขสบายเลยนะครับแล้วก็ให้เงินเลี้ยงดูไปจนตายและยังสั่งเสียลูกชายคือพระเจ้าหลุยที่8ว่าช่วยเลี้ยงดูอิงเงนบอกให้ดีด้วยในฐานะราชินีฝรั่งเศส ทั้งพระเจ้าหลุยที่8ครับและลูกชายของพระเจ้าหลุยที่8คือพระเจ้าหลุยที่9เองก็ยอมรับว่าอิงเงนบอกคือราชินีแห่งฝรั่งเศส พระนางเนี่ยนะครับมีชีวิตอยู่ถึงยืนครับเมื่ออิงเงนบอกมีชีวิตอยู่นานมากนะครับมีชีวิตอยู่หลังจากที่สามีตายไปแล้วถึง14ปีครับ โดยหลังจากนั้น14ปีให้หลังจากที่สามีตายอิงเงนบอกใช้ชีวิตไปกับเรื่องทางศาสนาครับ พระนางได้สร้างสำนักชีแซงชองเดอิลขึ้นนะครับถือเป็นสำนักชีที่ใหญ่ที่สุดในฝรั่งเศสด้วยจนกระทั่งถึงปี 1238 ครับพระนางก็สิ้นพระชนม์พระเจ้าหลุยที่9นะครับมีดำริว่า ให้ฝังพระศพของอิงเงนบอกแยกจากสามีครับ เพราะว่าชีวิตพระนางเนี่ยพังพินาศเพราะฟิลิปที่2แล้วหลุยที่9ก็เชื่อว่าถ้าอิงเงนบอกเลือกได้ก็คงไม่อยากจะถูกฝังข้างฟิลิปที่2และฟิลิปที่2ก็คงไม่อยากจะถูกฝังข้างอิงเงนบอกเพราะฉะนั้นครับเพื่อเป็นไปตามความปรารถนาสุดท้ายของอิงเงนบอกพระศพของพระนางถูกฝังที่โบสถ์นักบุญจอห์นในคอเบลซึ่งเป็นโบสถ์ที่พระนางสร้างขึ้นมาเองนั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวของพระเจ้าฟิลิปที่2เรียกได้ว่านี่คือช่วงของฝรั่งเศสที่เข้าสู่ยุคที่เริ่มเป็นประเทศฝรั่งเศสจริงๆแล้วนะครับและจริงๆก็เข้าสู่ช่วงยุคกลางของราชวงศ์กาเปติยง ก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นราชวงศ์ออกเลองนะครับแล้วก็ราชวงศ์วัลลัวแล้วก็กลายเป็นบูบองแล้วก็สู่การปฏิวัติฝรั่งเศสในเวลาต่อมา เอาเป็นว่านั้นเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันนะครับตอนนี้เราอยู่ในเซตของราชวงศ์กาเปติยงตอนต่อไปครับเราจะพูดอีกถึงหนึ่งกษัตริย์ที่มีชื่อเสียงนะครับแล้วก็มีประวัติเรื่องราวที่น่าสนใจของเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยของฝรั่งเศสที่สำคัญนะครับกษัตริย์องค์นี้เคยไปเป็นกษัตริย์ของอังกฤษช่วงสั้นๆด้วยครับ งงไหมกษัตริย์ฝรั่งเศสได้ไปเป็นกษัตริย์อังกฤษช่วงสั้นๆด้วย จริงๆนะครับเขาเคยได้ไปถึงแม้ว่าจะไม่ใช่กษัตริย์โดยนับโดยชอบธรรมแล้วก็ไม่อยู่ในรายชื่อของ The Crown of British ที่เคยทำมาด้วยนะครับแต่เขาเคยครับเคยได้ไปเป็นกษัตริย์อังกฤษช่วงสั้นๆหนึ่งนั่นก็คือพระเจ้าหลุยที่8ครับซึ่งเรื่องราวของพระเจ้าหลุยที่8จะเป็นอย่างไรติดตามตอนต่อไปได้นะครับและอย่าลืมติดตามตอนอื่นๆของเราด้วยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ